สัมผัส PORSCHE ไนน์ อีเลฟเว่น CARRERA ราคา สิบสาม ล้านอย่างใกล้ชิด
เพราะตอนนี้ Sweet Guide อยู่ที่งาน Rhythm of Light
Drive to the Art of Illumination เป็นนิทรรศการที่แสงสีเสียงอลังการสมกับเป็น Porsche จริง
ความเลิศอยู่ตั้งแต่ทางเข้าเลย
ๆภายในจะมีทั้งหมด เจ็ด โซน welcome กันด้วย Guardian of Light
จะเป็นม่านพลังแสงเลเซอร์
มันจะมีความ dynamic เหมือนเล่นกับกราฟิกดิจิทัลด้านหลังเราสามารถลอดผ่านแสงเลเซอร์ได้นะคะ
ซึ่ง
ไม่เป็นอันตรายแต่ต้องระวังกล้องมือถือนิดนึง
โซนต่อมาจะเป็นกราฟิกจาก แอล อี ดี Fan พร้อมกับ
มา
ambient ของเสียงที่ทรงพลังเหมือนเราเร่งเครื่องเข้าไปในอุโมงค์เลย
และโซนนี้ที่เราชอบมากๆ Rhythm of Light
จะมีความ interactive แสงสีเสียงสวยมากทุกคนไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
เขา
แต่ว่าเราไม่กล้าหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายกลัวกล้องพัง
ในที่สุดก็มาพบกับพระเอกของเรา Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น CARRERA
แสงเลเซอร์ผสานกับพลังของเสียงอลังการมากทุกคน
ต่อด้วยมาเดินแบบแกล้งๆกับห้องนี้สักหน่อย
และอีกโซนที่เราประทับใจ
Vision Worlds คือจะเห็นแสงเป็น ทรี ดี แบบนี้เลย
คือมันดีทุกโซนเลย
งานนี้มีถึงวันที่ เจ็ด กันยายนที่เซ็นทรัลชิดลมชั้น สอง เข้าฟรีด้วยนะ